คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องแอดมินเก่ามาเชียร์ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขของปู่วัดป่าเด้อครับผมที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะปู่นัดว่าวันที่สิบปู่จะให้เลขสามตัวครับผม และปู่ก็จะมีเล่านิมิตให้ฟังให้ฟังพร้อมครับผม จังใดก็ลองไปรับชมนำกันเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่วัดป่าครับผมงวดว่างหันปู่ให้ เลขนิมิตลางนะพี่น้องเนาะหกสามครับผม งวดนี้กลับไปรับชมนำกันเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาธุระพอดีก็เลยอ่าอัดปู่อยู่ในพื้นที่เนี่ยครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขปู่กันเลยครับผม ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่วัดป่าครับผม
เอาเอาเจริญพรเจริญพร
ครับปู่
นี่ครับอันนั้น อัน นางเคียมานำบ่ล่ะ
น้ำเพียล่อนไปตลาดไหมปู่
อืมเอาบ่เป็นหยังผู้เดียวก็ได้คือกันนั่นล่ะเออ
ครับ ครับผม ครับปู่ มื้อนี้
ว่าสิเว้าอันนั่นเพิ่นเนี่ยสนอกว่าสิให้ป้ายแดงบ่เอาแล้วสิเอาอีหยังบัดนี้สนอก
<laughs> ครับ เพิ่นบ่อยู่ปู่
เพิ่นยังว่าอยากได้บ้านอยากได้บ้านอยู่เรียกปู่ว่าเอารถขึ้นมาหาปู่เพียงสนอกขี่ป้ายแดงมาให้ปู่เจิมให้สนอก
ครับ
ยังว่าเพิ่นยินเขาว่าไปฮอดบ้านไปไงหลังอยู่เชียงนาว่าซั่นว้าวมันพากันบ่ซื้อเลขปู่ตัวนี้สนอก
เสียดายครับปู่
ปู่ก็คือเน้นให้ครับอยู่อันนั้น สามหกหกสามสนอก
ครับ
ลางพร้อมสนอก
โอ้เสียดาย
อืมเอาเอาไหมเอางวดนี้ละ
ครับปู่ งวดนี้
อืม
ขอคือเก่าครับผม
งวดนี้ละแต่ว่าปู่ก็บังเอิญได้ปากก็เลยว่าอยากให้ได้ป้ายแดงกับป้ายรถขี่ขึ้นมากับแม่นอีหลี
แม่นปู่หกแปดแปดหก
อืม ป้ายรถขี่ขึ้นมาบ้านก็เลย เขา
โอ้ยเนาะ
ยองใส่ให้ทุกอย่างแต่ว่าบุญบ่ทันได้ฮอดเนาะ
พี่แม่นอยู่ปู่
เอาฮอดงวดนี้ละห้ามให้พลาดบัดนี้
สาธุงวดนี้ ปู่นิมิตหรือว่า อันจังไดครับผมบัดนี้
เป็นนิมิตคือเก่าเป็นนิมิตคือเก่าแต่ว่าแห่งแห่งว่าเป็นตัวบัดนี้แห่งเป็นปัญหาว่ะ
ครับผม โอ้ปัญหา
เออแต่ว่าปัญหาก็ที่ง่ายๆนึงดอก
ครับลองมึงดูปู่
แล้วก็ฝัน
ครับ
ฝันแป๊บเดียวก็ ว่าหูเมียเลยนะ
ครับปู่
ก็เป็นเออฝันง่ายๆฝันปู่ฝันทั้งที่
ครับ
ปู่อันฝันว่าปู่ไปขึ้นเทิงเฮียน ไปขึ้นเทิงเฮียนจะไปเฮียนผู้ใดดอกกันขึ้นไปฝันไปพ่อน้องสาว
ครับผม ครับ
ไปพ่อน้องสาวกับเล็กน้อย ปู่กับหูเมียได้ไหม
อ๋อ เอา สั้นๆนี่บ่ปู่
แงนแต่ว่าตอนปู่อันขึ้นไปได้นิมิตอันปู่ยังเป็นโยมอยู่เด้บ่เป็นเป็นพระเด้
โอ้ เป็นโยม
เออ ปู่ก็เลยอันตีวางซี่บัดนี้ ปู่ก็เลยน้ำปู่เนี่ยมันจะเป็นทหารนะ
ครับ
ปู่ก็เลยตีหาเด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งแล้วก็น้องสาวไปยิ่งก็ที่เป็นสี่ปู่ก็เลยปู่ก็เลยตีหาหนึ่งสี่กันเนี่ย
โอ้หาหนึ่งสี่
อืม
แต่ว่าเฮียนเฮียนหลังนั้นปู่บ่รู้ว่าเป็นเฮียนผู้ใดบ่ครับ
หาหนึ่งสี่ บ่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่นิมิตให้ว่าเป็นหูว่าเป็นเฮียนผู้ใดแต่ว่าบ่บ่บ่เกี่ยวกันคือเลขอยู่นี่
อ๋อ
เลขเลขอยู่นี่เออเลขอยู่โตคนนี่เพราะว่าเลขว่าจะอยู่กับไปเฮียน
ครับหาหาหนึ่งสี่
อืมหาหนึ่งสี่ผู้ตีหาหนึ่งสี่
ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี ถึงคนที่ตีไว้จังไดก็ตีลองเบิ่งแต่ว่าผู้ฝันหน่อยๆเท่านี้ก็คือเลขละ
ครับ อัน
อืมหาเทีย เอฟ ซี เพิ่นตีไปเป็นตัวไม้ก็
เอฟ ซี
ก็ก็ตีลองเบิ่งปู่ฝันหน่อยๆคือมีปู่แต่ว่าบ่แม่นปู่ปู่นี่ก็บ่แม่นเป็นพระคือปู่เป็นโยมไป
ครับ ครับ
ปู่เป็นโยมไปแล้วก็ไปพ้อเด็กน้อยแล้วก็ไปพ้ออัน อ่าน้องสาวเป็นแม่ยิ่งเนี่ย
อืมครับ
อืม อ่าห้าเจ็ดห้าแปดนี่เขียนเขียนลงคลิปนี่นำบ่หาเทียผู้จังหนึ่งเพิ่นบ่ทันเห็นหรือจังได
เขียนลงอีกปู่
อ๋อเอาปู่สิบอกบัดนี้เอาเริ่มเขียนเด้อ
ลูก ครับผม ครับผม
อ่าเอาตัวแรกเลยเอา
ครับ
หก ห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ดครับผม นี่เลขสามตัวเด้อพี่น้อง
เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
คือคือเลขตัวนี้ปู่แค่ว่าอยากยันมันหันหัวซื่อๆปู่ก็เลยจริงๆมันเป็นเลขตัวเดียวกันล่ะ
อ๋อ
คือคือเลขสองตัวนี่ปู่จะบ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เป็นตัวน่ะนะ
ครับผม
อืมปู่ปู่ก็เลยว่าห้าเจ็ดมันหันหัวนะซื่อๆแต่ว่าปู่เน้นคือจังห้าเจ็ด จับคู่ออกห้าเจ็ดนะ
ครับ
เออห้าแปดเป็นตัวกัน
อ๋อ ยังเลขตัวเก่าอยู่
เออแล้วก็อันหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อืมมีสามคู่ มีมีห้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด
แล้วก็หนึ่งสี่เออ
หนึ่งสี่
เนี่ยผู้จับบอกสองหาง
อืม
แต่ว่าตัวเน้นมันนี่คือห้าเจ็ด
ตัวเน้นคือห้าเจ็ดเด้อครับผม
แมนตัวเน้นห้าเจ็ดบนพร้อม
บน
อืมห้าเจ็ดบน
ใส่หลักร้อยคือหกกับเก้า
แมน
แล้วมีตัวเสริมใหม่ตัวหนึ่งก็คือหนึ่ง เออหาหนึ่งสี่
อืมห้าหนึ่งสี่
เลขนิมิต
อืม
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้เอาล่างมา
อ๋อ นี่นี่เฉพาะบน
จะพอบน
วันนี้ล่างได้อครับพี่น้องบ้านนี้
บัดนี้ล่าง
ครับผม
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผม
อืม คือคือว่ามึงหนึ่งหันละพอปูสิเอากันนี่คือเลขตัวนี้กันปูบ่บอกบอกหมดนี่คือคือคือมันสิออกคือบนคือล่างมันหนึ่งหันไหนบ่จำได้บ่เก้าอี้
เก้าอี้
อืมเก้าอี้ที่ศูนย์หกแปดศูนย์หกสามมันเอง
ครับ ครับปู่
ปูยังว่าเลขมันตัวเดียวกันนั่นมันเลขแปดกับเลขสามมันมันตัวเดียวกันมันก็มาทั้งเลขแปดทั้งเลขสามมันเอง
ครับ
ตัวท้ายมันน่ะเออมันก็ออกทั้งบนทั้งล่างอันนี้ แต่มันปูปล่อยไปเหมือนทุกตัวดี ปูสิบ่เน้นล่างเลยคือว่าปกติเอามาจากล่างซื่อๆมันปูก็เลยเด่นว่าล่างบัดนี้นี่หาหนึ่งสี่นี่ปูสิให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
แม่นอยู่ปู่ตัดเหรียญพร้อม
ให้กันไว้เลยเออหันมาคือได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ครับ
ปูก็จับออกมาจากนี่ละจับออกมาจากตัวอ่าหนึ่งสี่นี่ละ
หาหนึ่งก็ยึดเผลอครับผม
ลงล่าง อืม
หาหนึ่งสี่
อืม
หนึ่งสี่ลางครับผม
ปูก็เลยบ่แม่นปูเลยจับตอนนี้แหละเลขล่างนี่จับออกมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะ
ครับ
นี่มีมี คือวางหันปูบอกว่า หกสาม ปูว่ากลับเอาเด้อวางที่นะบัดนี้ปูเลยว่าเอาหนึ่งสี่ให้มีสี่หนึ่งน้ำไม่เห็นน้ำนะ
ครับผม แม่นครับผม
อืมเอาเป็นลางอันนี้ปูนี่แต่ว่าเน้นพร้อมเน้นหนึ่งสี่เลย
เน้นหนึ่งสี่ล่าง
เออเน้นหนึ่งสี่หนึ่งสี่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สาธุครับ เอา สรุปเลขของปูกะจี มี อ่าก็คือคลิปคลิปก้อนนั้นนี่ปูให้มากก็คือหาเจ็ดหาแปดนะครับเนาะ
อืมเท่านั้นล่ะ
เลขบนครับผมวันนี้
แต่ว่าก็เอามาร่วมกันคือเขา
มา มาคลิปนี้ปูก็นัดจะให้สามตัว ก็เลยมีเลข นิมิตขึ้นมาอีกตัวหนึ่งพร้อมก็คือ หาหนึ่งสี่ครับผม แล้วก็เลขที่เพิ่มอันเป็นหลักร้อยก็คือ เก้าห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด มาปู
แม่น
แล้วก็กันไอ้กันหกห้าเจ็ดนี่นะปูเนาะ เพื่อมันนั่น มันจากเก้าเป็นหกกระดกหัวกัน
อืม
ครับผม แล้วนี่เลขล่างปูก็ให้ หนึ่งสี่ ครับผม
เออตัวกลับก็เป็นสี่หนึ่งแต่ว่าตัวเน้นนั่นหนึ่งสี่
หนึ่งอ่าสี่หนึ่งหนึ่งครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
หางเดียวบ่ปู
เท่านี้แล้วมีเท่านี้เด้เพราะว่า คือปูได้เลข คือวันนี้เนี่ยมันไม่แค่หาหนึ่งสี่เท่านั้นนะ อันนี้เป็นเลขเก้าปูนะคือเพิ่นโทรมาหวดปูยังบอกสู่ฟังเลยเพิ่นโทรมาบ่ายโมงแล้ว
อ๋อ ครับ
ปู อย่าให้ออกเด้อเลขห้าเจ็ดคันออกนี่บ่ได้เงินเด้เพราะว่าเขาเจ้าขืนมัดทุกเจ้ามือว่าซั่น
อืม
ปูสวดมนต์เลยเนี่ยว่าซั่นเอามันบ่ายโมงแล้วจังไดเลขก็สิออกสี่โมงนึง เลขสิออกแล้วนะเพิ่นโทรมาบอกนะ
ครับ ครับผม เลขห้าเจ็ดนี่คือเลขตาม
ปูก็เลยว่าห่วย
ที่งวดที่แล้วเด้อครับงวดเก่า
เลขเก่า เออเลขเก่าปูเออ
จริงๆเลขนิมิตปู่จริงๆงวดนี้ก็มีแค่หาหนึ่งสี่เด้อครับพี่น้อง มันบ่ปู่ครับผม
แมน มีหาหนึ่งสี่ตัวนี้
ครับบนรางนะครับกันไว้
เลขเลขงวดนี่
ครับแมนปู่โอ้
เพราะว่ามันสิเป็นคือเก้าอี้เมื่อกี้นี่ไหมอันแอดมิน
ครับผม ครับ
มันสิเป็นคือเก้าอี้เมื่อกี้นี่ไหมปูปูบ่บอกเหมือนเห็นว่าปูไปตัดศูนย์ออกเห็นบ่
แมนครับผม
ปูเลยว่าเน้นตารางรางมันต้องมาหกสามเห็นว่าปูเด่นปูปูเล่นเน้นโพดบัตรบัตรแท้ๆเพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างอยู่เลขตัวเดียวกัน
โอ้
คือคือเดียวนี่แหละคือปูให้หาหนึ่งสี่แต่ว่าก็ให้เล่นบนน้ำอยู่แต่ว่าปูดึง หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งลงมาตารางด้วยกัน
ครับ
คือหวดนี้ปูได้มีแค่หาหนึ่งสี่เท่านั้นนะ
แม่นครับผม ไอ้ห้าเจ็ดนี่คือตาม
อันนี้เลขเลขเก้าปู
โอ้ครับ
ปูว่าสิมันออกหมดเมื่อกี้นี่เพิ่นมาขอเพิ่นว่าออกปูก็เลยว่ายังยังห่วงอยู่นะ
ครับ
โตโตโตนี่โตเก้าห้าเจ็ดเนี่ย
จะน่าเอาเด้อครับพี่น้อง เลขหาหนึ่งสี่นี่พี่น้องสีตัดเลนสลับกลับไปกลับมาจังไดก็ลองพิจารณา
อืมพิจารณาเบิ่งกับผู้จังหนึ่งก็ตัดเหรียญเอาเลขในสามตัวนี่นะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ
แต่ผู้ก็ตัดให้ซ้ำนี่ละเออ
หาหนึ่งหนึ่งสี่หาหนึ่งสี่สี่หาหนึ่งเอียงกับว่ากันไปเลยพี่น้อง บนรางครับผม
แม่นคือบนรางนี่มันบ่หลายตัวมีแค่เลขห้ากับเลขหนึ่งเลขสี่เนี่ย
ครับผม
แต่ว่าผู้ก็มั่นใจอยู่ดอกคือเอาลงมาให้ล่างนี่หนึ่งสี่เน้นๆเลย ผู้ใดกันนั่นก็ มักชอบก็หาจับลอตเตอรี่ไว้เลยนี่หนึ่งสี่นี่
ครับ
เออ
สาธุให้เขาเด้อปูงวดนี้ พี่น้องเอฟ
ก็
ซี ก็รออยู่ครับผม
หัว ให้เขาให้เขาเขาคือเขาละเพราะว่าคือนี่มันเป็นงวดที่สามแล้วเนาะ
ครับ ครับปู
เลขปูเขามานี่เอองวดแรกก็เขาปูให้หนึ่ง สามห้ามันก็เขาสามห้าเออ
หนึ่งสามห้า ครับ ลูกบ่ได้อันบ่ได้รับสายปูปูว่าครับผม
เออ เออเอองวดนั้นอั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 น อันโยมเอฟมินนี่ก็คือบ่ได้รับสายปูเลยบ่ได้ลงแต่ว่า
ครับ
อ่าสองอื่นเพิ่นลงอยู่
อืม
เขาเจ้ารู้อยู่เออเขาเจ้ารู้อยู่ เดี๋ยวงวดสองมาจังโยมจังค่อยได้
ครับหกสาม
งวดเมื่อกี้นี่งวดอันสามหกกันนะยังค่อยได้
ครับแม่น ครับผม
กับงวดนี้ละอ่า
งวดนี้ก็ลองเบิ่งได้อครับพี่น้อง เลขนิมิตเน้นๆก็คือหาหนึ่งสี่ตัดเหรียญบนรางเด้อครับผม หนึ่งสี่สี่หนึ่งหาหนึ่งหนึ่งสี่สี่หาก็ว่าไปพี่น้อง เหรียญอยู่ในนี่แหละครับผม
แต่แต่แต่ตัวนี้ปู่ก็มั่นใจอยู่เด้
ครับ
ตัวเก้าห้าเจ็ดนี่ปู่ก็ยังมั่นใจว่าเลขตัวนี้ต้องกลับมาออกคือเก่าอยู่
อ๋อครับผมเลข
ปู่ให้ขีดเส้นแดงเลยเออเก้าเก้าห้าเจ็ดนี่เน้นคือกันเลย
ครับปูเดี๋ยวลูกจัดให้ครับผม
กับห้าเจ็ดนี่เออ
ครับ พิจารณาเบิ้งนี่แหละครับ พี่น้องเลขสองหางนี่แหละ ครับสามหางกับโตกันนี่พี่น้อง
อืมสามหางกับตัวกันหกห้าเจ็ด
หกหาเจ็ด ครับผม
พอหยันมันหันหัวนะ
ครับ
ยันหันหันหัวขึ้นหันหัวลงเลขเก้ากับเลขหกอ่ะ
เอาปู่เดี๋ยวลูกสิลงให้พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่วัดป่าเด้อครับพี่น้อง
ปูปูเอาเบอร์ปูขึ้นน้ำแน่ฮะแกมีผู้อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นรวมปูเพราะว่าปูสิมีแนวเฮ็ดคือบอกนะเพราะว่าปูสิปูกระเบียงกะลางกุฏินี่ละ
ครับผม ครับได้ครับปู่
อาจจะมีญาติโยมอยากเฮ็ดทำบุญน้ำปูก็ อ่าขึ้นเบอร์โทรให้โทรมาหาปูได้เพราะว่า
ครับ
คือปูก็สิปูกระเบียงใส่กุฏินี่ละเฮ็ดใส่ตารางใส่วัดใส่หยังนี่ละ
ครับผม
ทำบุญใส่วัดนะแต่มีผู้อยากร่วมเฮ็ดบุญน้ำปู
ได้ครับปู่
ก็ ให้ เอฟ ซี เพิ่นนะแต่เพิ่นอยากเฮ็ดเท่าใดก็บ่ว่าว่าถ้า
ครับ
เพิ่น อยากเฮ็ดร่วมปูน่ะนะ
ตามศรัทธาครับผม ได้ครับปู่
อืม
เดี๋ยวลูกสิลงให้เด้อครับผม
อืม
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางตัวเลขให้ กับลูกกับหลานส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำกันงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้านี่ครับผม
ยังว่ามันเป็นงวดที่สามแล้วปู่ก็อยากให้เขาอยู่แล้วภาวนาทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือให้คือมีแนวเฮ็ดแนวสร้างแต่วัดแต่ว่านี่ล่ะอยากให้เพิ่นจับเพิ่นดึงไปให้คืออยากให้ออกที่เลขปู่บอกไปนี่ล่ะ
ครับ สาธุครับผม ครับ เอา ขอให้เขาเด้อครับผม
เออก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นล่ะช่วยเหลือนำนี่ก็เลยเพราะว่าปู่เฮ็ดใส่วัดใส่ว่าก็เพิ่นก็สิคงสิเห็นอยู่ดอกเพราะว่าปู่ก็บ่แม่นว่าสิไปเป็นเลขอันมาจากไสดอกคือเลขนิมิตขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะ
ครับภูมิเจ้าที่นี่เนาะปู่เนาะ
แม่นขอจากวัดจากว่าเพิ่นนี่ล่ะอยากเฮ็ดทางใส่วัดใส่ว่าผู้บวชมาผู้ก็ก็บวชก็ได้บุญอยู่ดอกแต่ว่าผู้ก็อยากสร้างใส่น้ำนะ
ครับ ครับผม
อยากเฮ็ดอยากสร้างน้ำกันมีผู้เฮ็ดอยากร่วมอย่างนี้ผู้ก็โทรมาตามเบอร์ผู้นี่ล่ะฮะแค่นั่นก็โทรหาผู้ได้
ครับ ผม
แอดมินนี่ก็เป็น ได้บุญให้ผู้น้ำแน่เอาเฮ็ดบุญน้ำกันแน่สนอกร่วม นั่นบอกกันเอฟซีเฮ็ดหยังหาเที่ยเพิ่นได้เพิ่นหยังก็
ได้ครับผมได้ครับ
ตัวใดก็บ่ว่าว่าแต่ได้เฮ็ดร่วมปู่สร้างใส่วัดใส่ว่าน้ำกันซั่นเอาบุญน้ำกันสุผู้สุคนซั่นดอก
ครับปู่ ปู่ครับย้ำอีกเทียหนึ่งนะครับผมเลขปู่มีอยู่สามหางครับผม
อืม อืมเอาว่าเลย
ปู่ปู่ย้ำให้ลูกนะ อ่าที่จะให้เน้นๆครับ
อ๋อ ตัวตัวตัวผู้เน้นให้ก็มีเก้า ห้าเจ็ด
ครับผม
จับคู่ออกก็ห้าเจ็ด
ครับ
ตัวเน้น
ครับ
แล้วก็ตัวทั้งล่างนี่ก็หนึ่งสี่ผู้เน้นตัวเนี้ย
ครับ หนึ่งสี่
ตัวเน้นผู้เน้นไหนเออ
ครับผม เอา
เน้นเออเน้น
ได้ครับปู่
สามหมอง
ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้องเอฟ
เน้นจิบ อืม
ซี
ญาติโยมผู้ใดเห็นแล้วก็ให้โชคให้มันน้ำปูเด้อให้ แตกสามตัวให้ปังๆคือเคยเข้ามานั่นละ
ครับผม
ให้เออให้ถือหมดตัวผู้สุคนหมดประเทศไทยเฮาพุ่นละ ให้ได้เมื่อสุผู้สุคนได้มาร่วมปูผู้ละเล็กผู้ละน้อยก็หลายคนใดก็สิตื้มกันดอกก็สิค่อยได้เฮ็ดดอกเนาะ
สาธุครับ ครับผม
อืม
ครับ
เอาเอาใต้คลิปแล้วเนาะ
ปู่ครับ ครับผมลูกหลานเก่ามาเชียร์กะสิรบกวนปู่ส่ำนี้เด้อครับผม
เอาเจริญพรเจริญพรให้มีโชคมีหมานสู่ผู้สุคนเด้อเห็นคลิปปูออกไปแล้วก็ได้เห็นตัวเลขปูไปแล้วก็เลยให้เขาให้ปังปังปังให้
ครับ กราบนมัสการครับ สาธุครับผม
ถือสุผู้สุคนหมดประเทศพุ่นละ
สาธุครับ
เอาเจริญพรเจริญพร
ครับ ครับกราบนมัสการครับ เอาครับพี่น้องครับได้มาแล้วเด้อครับผมอ่าเลขนิมิตปู่วัดป่าครับพี่น้องแอดมินก็มาเชียร์กะจิ ลงให้พี่น้องเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะรับชมกันเด้อครับผมเลขปู่บ่หลายหางครับผม ตัดเลนเอาครับเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่วัดป่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่น้องสุขูสุขคนถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกห้านี่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ